ถ้าพี่แมนจะเล่นกับใครก็กดไลค์หน่อยนะ
เออ พี่รักเด็ก เอ้ย เด็ก23ไป อ๋อ <laughs> โอ้โห แล้วไม่เด็กตรงไหน อ้าวอะไรวะ แล้วไม่เด็กตรงไหน พี่ซบนะเอ้ยซบอะไรวะ พี่อยากกินหา โอ้โห ทานเรื่องแซ่บๆเลยเนี่ย ตับหวาน เอ้ย เอ้ย น้องทำไม เอ้ยโอ้โหดูท่าเรื่องมันแซ่บๆเลยนะ ทำไม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็พี่ชอบไง ขอตามไม่ได้เหรอ โอ้โห นี่มันเที่ยงครึ่งเองนะ ขอตามไม่ได้เหรอ เพราะน้องก็รู้ว่าพี่ชอบไงแต่ นายน้องก็เลยไม่อยากให้ตามฉัน งอน ฉัน อย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า งอน เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรวะ โอ้โห แหม น้องจ้า จ้า เฮ้ยแย่ละ จุโดตึก อ้าว เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วโอ้โหดูทำไม่ดีเลยเนี่ยคุณทำไม่ดี เออ เอ้ยอย่าช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยน้องด้วย เฮ้ยเฮ้ยอย่าตามกูเฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยน้อง ช่วยน้องด้วย เอ้ยเฮ้ยกูหนีก่อนกูหนีก่อนนะ โอ้ย ผมเกือบไปแล้วนะ ไม่รู้มันแสบหรือแย่จริง มีคนจดป้ายเอาไว้ โอ้โห ถ้าผมรู้สึกแบบนี้แบบนี้ไม่รอดแน่ ก็โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ ก็ดูว่าแบบ มันก็แปลกอยู่นะ หลังจากที่ผมซ่อนแอบเอาไว้แล้วก็ ขอนั่งเก้าอี้ดีกว่า ปกติเราเคยไอ้นี่มาก่อนนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาพูดถึงทำไมเขาเรียกว่าน้อง เราก็ยังก็เป็นพี่อยู่นะ ทำแบบเล่นๆ เขาไม่อยากให้คนอื่นรู้ แบบซับซ้อนของตัวเองเลยนะ ใครที่จะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ